ครับผมอยู่กับ รายการเกี่ยวกับ ถ่ายทอดเรื่องราวของวิถี ชีวิตนะครับชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนครับ ก็ผมยังอยู่กับพี่น้องม้งอยู่นะฮะวันนี้นะครับผมจะพาชมพาท่านไปชม บรรยากาศ ประเพณีวัฒนธรรมปีใหม่ม้งนะครับที่ ที่อำเภอดอกคำใต้นะครับที่นี่คือบ้านปางม่วงนะครับหมู่ที่ห้าตำบลหนองหล่มนะครับอำเภอ ดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับก็เป็น พี่น้องม้งนะฮะซึ่งได้เปิดตัว ขึ้นมานะครับเพื่อสาธารณชนได้รับ ทราบนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีดีงามของชนชาติพันธุ์ม้งที่นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของงานปีใหม่ม้งนะครับ ที่ผมได้ไปสัมผัสนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลไว้นะครับเป็นข้อมูลปีใหม่ม้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็ผ่านมาสองปีแล้วนะครับเนาะก็แต่ผมว่าผมอยากจะให้ท่านไปชมความงามวัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายวัฒนธรรมการอู้การจาวัฒนธรรมการละเล่นต่างๆของพี่น้องม้งครับวันนี้นะฮะเป็นคนเหนือผมยุทธภูมินามวงศ์ครับขอพาท่านไปชมบรรยากาศปีใหม่ม้งที่บ้านปางม่วงอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ หมู่เฮาจะขอยืนเคียงข้างกับชุมชนในการทำงานเพื่อพัฒนาพะเยา ดังเช่นวันนี้ พวกเรามาทำหน้าที่เพื่อส่งข่าวสารไปยังคนพะเยาที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกและชมกิจกรรมดีๆ เฮาจะนำข่าวสารกิจกรรมที่ดีงามของชุมชนเผ่าม้งที่นี่ บ้านปางม่วงในพิธีเปิดงานประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พี่น้องชาวม้งถือว่าเป็นชนชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ช้านาน ม้ง ถือได้ว่าเป็นนักรบที่มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญกับภูเขา เคยมีคำกล่าวไว้ว่า ฟ้าเป็นของนกน้ำเป็นของปลา ภูเขาเป็นของม้ง มีเอกลักษณ์ทางการแต่งตัวที่สวยงาม ปัจจุบันบ้านปางม่วงได้นำศักยภาพและความเป็นอัตลักษณ์ของวิถีชนเผ่าม้ง มาเป็นจุดขายในการสร้างชื่อเสียงและก็ภาพลักษณ์ที่ดี ของวัฒนธรรมชนเผ่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของตำบลหนองหล่ม
ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่เราจัดพิธีปีใหม่ม้งบ้านปางม่วงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ จะมีท่านประธาน ในพิธีเปิดก็คือในอำเภอดอกคำใต้นะคะ แล้วก็จะมีกำนันพ่อหลวงแล้วก็ทุกๆท่านที่เป็นผู้นำชุมชน แล้วก็ผู้นำชนเผ่า แล้วก็พี่น้องพลังชุมชนชนเผ่า แล้วก็พื้นบ้าน จะมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง ด้านหลังของเราก็คือการโยนลูกช่วงนะคะ ตอนนี้หนุ่มสาวเขาก็ฝึกโยนลูกช่วงกัน เพื่อ ประเพณีปีใหม่ก็จะเป็นคล้ายๆกับการหาคู่แล้วก็เด็กๆหนุ่มสาวจะได้รู้จัก สัมพันธ์กันในอนาคตต่อไปค่ะ วันนี้ที่หมู่บ้านปางม่วงของเราได้เปิดตัวเป็นปีที่สองเนื่องด้วยทางชุมชนปางม่วง ผู้นำปางม่วง แล้วก็ชุมชนตำบลหนองหล่มเราอยากจะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมให้ ของชนเผ่าม้งโบราณให้สืบสานสืบทอดต่อไปจนถึงลูกหลาน และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการท่องเที่ยวตำบลหนองหล่ม ซึ่งเราได้เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับกระแสการตอบรับอย่างดี และที่สำคัญก็คือว่า ตำบลหนองหล่มเรามีชุมชนปางม่วงเป็นชาติพันธุ์อยู่แค่หนึ่งตำบลในอำเภอดอกคำใต้ ดังนั้นถ้าท่านจะไปเที่ยว ชาติพันธุ์นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดมาเที่ยวที่หนองหล่ม ตำบลหนองหล่ม บ้านแม่พริก ชุมชนเผ่าม้งบ้านปางม่วง นอกจากชุมชนเผ่าม้งแล้วนะคะ ในหมู่บ้านก็ยังมีอีกสามชาติพันธุ์ เมี่ยน แล้วก็ชาติพันธุ์พื้นบ้าน การสืบสานประเพณีปีใหม่ม้งแบบโบราณ เพื่อต้อนรับศักราชใหม่ของปีใหม่ของชนเผ่า แล้วก็ เพื่อรับสิริมงคล ความเป็นสิริมงคล สิ่งที่เป็นสิริมงคลสืบต่อไปตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
ครับก็ขอสวัสดี ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่วันนี้มาเยี่ยมแล้วก็ผมขอขอบคุณแล้วก็เป็น ตัวแทนต้อนรับ นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาในงานวันนี้ครับผมยิ่งหรือว่านายนครเสกสูงเป็นตัวแทนของหมู่บ้านปางม่วงครับ
รถล้อเลื่อนไม้หรือฟอร์มูล่าม้งเป็นกิจกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นอกจากจะก่อให้เกิดความฮักในถิ่นฐานแล้วยังกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สามารถต่อยอดไปถึงการท่องเที่ยวนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน วันนี้ทุกคนมาที่นี่เพื่อมาร่วมกันอนุรักษ์ไว้ซึ่งกีฬาการละเล่นที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม งานประเพณีปีใหม่ม้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ บ้านปางม่วง ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ลานกิจกรรมชุมชนม้งบ้านปางม่วง ชนเผ่าม้งบ้านปางม่วง หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เป็นสาขาของหมู่บ้านแม่พริก หมู่ที่ ห้า หมู่บ้านตั้งอยู่บนทางไปอำเภอเชียงม่วนและไปจังหวัดน่าน ชุมชนแห่งนี้มีประชากรจำนวน แปดสิบสี่ หลังคาเรือน มีประชากรชายหญิงรวม สี่ร้อยสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นชุมชนม้ง ซึ่งได้มาตั้งหมู่บ้านตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับชนชาติพันธุ์นะครับภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็มีหลายเผ่าหลายชนชาติพันธุ์นะครับ ช่วงที่ผ่านมานี่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับชนชาติพันธุ์ม้งนะฮะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของชาวม้งนะฮะ รายการตอนต่อไปนี่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชนชาติพันธุ์อีกชนชาติพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นชนชาติพันธุ์อย่างไรครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ